រួចអស់
ดิฉันอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนสักเล็กน้อยถึงจันทบุรีค่ะ
នេះ គេនៅតែ លាបថ្នាំ ទៀតទេវា ចាំ រួចនេះ បើអស់មកធ្វើ កន្លះខែ បាត់ហ្នឹង
ดิฉันเดินทางมาจันทบุรีหลายครั้งมาก
7 ម៉ែត្រមិន1 ម៉ែត្រណា 7ម៉ែត្រ
ได้ยินมาว่า จันทบุรี
7ម៉ែត្រ
มีผู้นำ
តាដី 5ម៉ែត្រ បិទ ហើយគេទូ2 ម៉ែត្រ
มาแล้วยาวนานเกือบ30 ปี เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
តែមិញមួយថ្ងៃនេះថ្ងៃរួចបាត់
เป็นเรื่องจริงเท่ากับครึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะคะ
2 ថ្ងៃ ខ្ញុំតែ មកដាក់ ដាក់ ដាក់ដាក់
นั่นเท่ากับว่าวันนี้
មកត្រូវ ដាក់ឲ្យ ទៅ អស់លាប នៅតែលាបថ្នាំ តែដាក់ លាបសោះ
จันทบุรีผ่านมา 30 ปี เราถูกแช่แข็ง
ខ្ញុំរួច ខ្ញុំរួច
อยู่กับ
តែថ្ងៃទៀត រួចហើយខ្ញុំ
เศรษฐกิจแบบเดิม อยู่กับนโยบายแบบเดิมมาแล้ว 30 ปีที่ผ่านมา
ទៅជាតិ
ครั้งนี้เป็นไปได้ไหม จะขอโอกาสคนจันทบุรีอีกครั้ง
ខ្ញុំ លីងទេខ្ញុំលាបលើ
ขอโอกาสเปลี่ยน เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ พวกเราฝันใหญ่ร่วมกันมาแล้วค่ะ เราฝันถึงประเทศไทยที่พวกเราอยากเห็นมาแล้ว เลือกสสจากจันทบุรี ยกจังหวัดเป็นพรรคก้าวไกลมาแล้ว ครั้งนี้ขอโอกาสฝันใหญ่ไปด้วยกันอีกครั้ง
ลงเยอะอยู่มั้ง ลงเลย
ทำให้ได้ไหมคะ
เฮ้ย
แต่เราทำกันแค่นี้ไม่ได้ค่ะ
อันนี้
ទៅវិញ ខ្ញុំដើរទៅ និយាយ គេទៅខាងដើរទៅ ចាប់ ដើមចាប់អី
ทำกันแค่นี้ไม่ได้ วันที่ 1 กุมภาเราจะทำกันแค่คนที่นั่งอยู่ที่นี่ไม่ได้ อยากบอกพ่อแม่พี่น้องวันนี้ฟังนโยบายของพรรคประชาชน
ពេល គូទៅ ទៅនួល មកដល់ណា វាច់ លើមក ចង់គឺថា ខា
ฟังนโยบายของผู้สมัครนายกอบจ.
ទូគេខ្ញុំ នឹងមិនណា ហើយយើង គប់នេះ
พี่มานะชนะสิทธิ์เบอร์
គល់ ត្រេននេះ
1 กลับไปแล้ว
ហើយថា គេថ្លៃ
กลับบ้านไปช่วยทำภารกิจสำคัญที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราได้ไหม
មែនអត់ ធ្វើ ជក់ ឃើញប្រឡោះថាគេចង់ឲ្យ ជាទៅ ជ្រុងនោះ ចឹង
ภารกิจนี้คือภารกิจจักรวาลค่ะ
ចូល ជ្រុងបាទ
ชวนคนทั้งบ้าน กาพรรคประชาชนกาเบอร์
ធ្វើមើលគេ ឆ្ងល់
1 ให้พี่มานะชนะสิทธิ์เป็นนายกอบจ.
តែ យក សត្វមក អង្គ រឿង យ៉ាង
เป็นผู้นำของจังหวัดได้ไม่ได้ ถ้าได้เลือกเบอร์อะไร
ครับ
เบอร์ 1ทั้งจันทร์ทั้งใจต้องเลือกเบอร์
ลืม
1นะคะ
ที่ไหน
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมาก
บ้านไหนขวางอยู่อันใหญ่ ขวามือ
กลับไปบ้านบอกคนทางบ้าน
อะไรนะ
วาง
ไม่พอค่ะ
ขวางดองเหล่า
บอกคนข้างบ้านด้วย
ไป ไอ้นี่
บอกลูกบอกหลานด้วย
ควางอะไรควางดองเราอะไร
บอก
อย่า
ควาง
คนรู้จัก
เพิ่งทุบ
บอกญาติ บอกคนในตลาด
อะไรควางดองเรา
และบอกคนที่เดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ
เอ้า ก็ยาไงตัวยาของเรา
ว่าวันนี้
ไอ้ที่เอามาวันนั้นนะ
วันที่ 1 กุมภาเ
สีเหลืองๆอ่ะดอง
แดงแดงเลย
ป็นวัน
แป๊บเดียวเนี่ย
แดงแดงเลยนะ
เสาร์นะคะ
มีงูน่ะ
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญอย่างมาก เพราะหลายคนที่เดินทางไปทำงานที่ต่าง
นั่นแหละ
คารถ
จังหวัด หลายคนไม่ได้กลับบ้านค่ะ
ใช่ไหม หมดคารถนะ
แต่เมื่อดิฉันฟังสอบจ.
หมดยังเลย
หลายท่านขึ้นมาพูด
มีงวดหนึ่ง
นี่เสร็จแล้วอีกคนนึง
สถานที่ท่องเที่ยวของจันทบุรีมีมากมายหลายแห่ง
วันหลังก็เรื่องมาก
ดังนั้น วันเสาร์ที่
สบายแล้ว
ต้องไป
1 กุมภาพันธ์นี้
ตัวเองต้องหยุดงานไว้ทำเรื่องนี้ต่างหาก
วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
อะไร
ชวนลูกหลาน
โอนอ่ะ
อ๋อโอน
ชวนคนที่ไปทำงานต่างจังหวัด
ใช่ ผมเดือนหน้าก็โอนนี่
กลับบ้าน เดินทางมาพักผ่อน
เดือนสองนี่ก็โอนเหมือนกันเนี่ยวันที่
เดินทางมาท่องเที่ยวที่บ้านของเราที่บ้านจันทบุรี
17 นี่แหละ มอเตอร์ไซค์ผมก็
แล้ววันที่
ได้คันนึงละ
1 กุมภาพันธ์
เว้ย ใส่อะไรวะไม่ใส่บอเพชร
ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า
ทำไม
8โมงเช้าเข้า
มันเป็นไงรสชาติ ลองได้ดิ
มันขมๆอ่ะ
คูหา กาเบอร์อะไร
ใส่เลยหน่อยมั้งผมมองดู
ฝากบอกคนต่างจังหวัด
ผมใส่เมื่อกี้ขนาดนี้เลย
เออ
ฝาก
อะไรเนี่ย
บอกคนจันทบุรีที่ไปทำงาน
โหระเพชร
ใช่ไหมเคยตัดมา
ที่ต่างจังหวัด กลับบ้านมา
เออ
นี่
ช่วยมากาเบอร์
เขา
รู้แล้ว
หนึ่ง
ทำต้นเช้าอะไรอะไร
ภารกิจนี้จะสำเร็จไม่ได้
เห็นแล้ว กินก็รู้แล้ว
ถ้าเรา ไม่ช่วยกันค่ะ
เคยเล่นไก่ไม่รู้ได้ไง
พ่อแม่พี่น้องคะ
ไม่ใช่อะไรนี่แหละ
ดิฉันอยากจะบอกกับทุกท่านว่า
เขาดูหัวไก่แล้วก็ ดูด
การเมืองท้องถิ่น
ก็เพชรเกี้ยวๆแล้วก็
นั่นแหละ
การเลือกตั้งท้องถิ่น
พ่นใส่มัน
คนใส่
เป็นการเลือกตั้งที่ใกล้ชิด
แต่กินเอื้อบเดียวก็รู้แล้ว
กับพวกเราอย่างมาก
มันมีหลายอย่างนะผม
ทุกท่านทราบไหมคะคุณภาพชีวิตที่ดีเริ่ม
มันมีพวกมันนั่นแหละ
ลม
ต้นที่นี่ค่ะ
มันลมแล้วก็กับ
เริ่มต้นที่การเลือกตั้งท้องถิ่น
อะไรกระดูกงู ไม่ใช่กระดูกงูเป็นนะเป็น
สาธารณูปโภค น้ำไฟถนน
เอ๊ะ เรียกอะไรอ่ะเป็
ที่ดี เริ่มต้นที่นี่ค่ะเริ่มต้นที่การเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้
นยา มันเป็นท่อนๆเหมือนอ้อยอ่ะแต่มันตัวเล็กๆหรืออะไรไม่รู้
พ่อแม่พี่น้องทราบไหมคะ การคมนาคมขนส่งที่ดีการเดินทางแบบไร้รอยต่อ
ทีนี้ นี่นะตอนเช้าธรรมดา
ก็เริ่มต้นที่นี่ค่ะ
เจ็บไม่ปวดนะ
เริ่มต้นที่บ้านเราเริ่มต้นที่จันทบุรีเช่นกันและนี่คือการเมืองที่ตื่นเช้ามา
สบาย
อันนี้ในไฟมันไทย
ก็มีความใกล้ชิดกับพวกเราอย่างมากตื่นเช้ามา
ไฟเน็ต มีไวไฟ
เราออกไปทำงานก็เป็นเรื่องการเมือง
เน็ต ไหนที่นู่นไม่มีเน็ตอ่ะ
และมีความใกล้ชิดกับชีวิตของพวกเราค่ะ
นี่เน็ต เนี่ยเติมเนี่ยเติม
ดังนั้น
ไวไฟไม่มี
การเลือกตั้งท้องถิ่นจึงเป็นการเลือก
อะไร
ทีนี้ไม่มีไวไฟ
ตั้ง ที่ใกล้ชิดกับพวกเรา
ไวไฟต้องเชื่อมกัน
อย่างมากค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีคะ การเลือกตั้งครั้งนี้ขอโอกาสพรรคประชาชนขอโอกาสคนใหม่กลับไปบอกลูกบอกหลานกลับไปบอกคนข้างบ้าน
ตรงนี้เสร็จแล้วเรา
ขอโอกาสพวกเราทุกคน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวยังไง
เสร็จแล้วเขาเดี๋ยว
เงินงบประมาณ
นู่นเนี่ยไปป่านู่น
พอยาว
มากกว่า
นะ
พอไหน
เมื่อสักครู่
นู่นเนี่ย
คุณพริตนะคะได้พูดไปแล้วเงินงบประมาณ4
เออเขาเนี่ยแต่พอยาวเนี่ย
มาเกี่ยว
ปีเกือบ 3,000 ล้านบาทเยอะไหมคะ
เฮ้ย
จะได้ไง
ถ้าไม่ขั้นอ่ะ
ที่ผ่านมามีใครรู้ไหม 3,000 ล้านเอาไปใช้กับอะไร
ไม่ได้ ไม่สั้นเนาะ
สีก็ทาเรียบร้อยแล้วก็มุง
มีใครรู้ไหมยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่อง
มัน ขอบยังไง แล้วก็ยันยึดอีกก็
มีไหมคะ
นี่บนก็กันนั่นเอง
ไม่รู้เลย เราเคยเห็นคุณผลิต
สองอัน
สองอัน
อภิปรายในสภาใช่ไหมคะ
อีกแป๊บเดียวนะ
มุงไอ้เสร็จก่อนเนอะ
เคยใช่ไหมคะ
โอ้ยแป๊บเดียวเนี่ย
เราเคยเห็นคุณวิโรจน์
ไม่ยากหรอก
ไอ
อภิปรายในสภาใช่ไหมคะเห็นสสเฟิร์นสสเล็กสสบิวอภิปรายใน
้ตัวนั้นก็ยิงเฉียงก็ได้ ยิงเฉียงสองมุมอ่ะพอดีเลยเนี่ย
นี่ก็
สภาใช่ไหมคะ
เพชร
ครั้งนี้
ไอ้นั่น
การเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้ เราจะเห็นการถ่ายทอดสดสภาอบจ.และเราจะได้เห็นว่านโยบายที่เราอยากจะเห็นในจันทบุรีจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่และเราจะเห็นสภาอบจ.ที่โปร่งใสตรวจสอบได้และมีการถ่ายทอดสดการอภิปรายในสภาอบจ.เอาไม่เอา
สิวขึ้น ปากมันอยู่เฉย สิว จะแกจะตายหามันสิวขึ้นเยอะ
ชอบไม่ชอบแบบนี้ ถ้าเอาเลือกเบอร์อะไร เลือกเบอร์หนึ่งทั้งจันทั้งใจไม่ใช่แค่ฝากเบอร์หนึ่งนายกอบจ.เท่านั้นนายกอบจ.คนเดียวทำงานไม่ได้ค่ะ
ตี ขึ้นช่วงที่
เลือกครั้งนี้
หนุ่มแรกๆใช่ปะ
ต้องเลือกยกทีม
คือมันหนุ่มอายุ
บัตร 2ใบ
หลายสิบ
กาเบอร์หนึ่งทั้ง2ใบทั้งจันทั้งใจทำได้ไม่ได้
56นะ ถึงแล้ว ขาแปด
คืนเต็มหน้าเลย
ถ้าได้นะคะ
โอ้ ยเจ้าขาแป้งอยู่แล้ว
ถ้าได้ครั้งนี้
ไง
จันทบุรีเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
ทาแป้ง
พ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีคะ
สมัยรุ่นๆชอบทาแป้ง
ด้วยเวลาที่มีจำกัดแต่ดิฉันต้องบอกว่าดิฉันมาจันทบุรีหลายครั้งพ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีไม่เคยน่ารักลดลงเลย
ใส่มือแล้วเอาหวี ปาด คนจีนคนเนี่ย ปาดไปปาดมา นี่มัน เลยก็
มีแต่
ต้องความ
เลยพวกนี้
น่ารักใจดีกับพวกเราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครั้งนี้ขอโอกาสปักธงท้องถิ่นให้สำเร็จสักครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วให้โอกาสพวกเรามาแล้วเลือกพิธาเป็นนายกไม่ได้เป็นนายกไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไม่ต้องผิดหวังค่ะครั้งนี้เลือกมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งได้เป็นนายก
สวยผม ชอบความสวย คือทาต้องดีตลอดนะ นมๆ พื้นหน้า นี่ในตะข่ายห้องในตะข่ายทั้งนั้น
แน่นอน
ไอ้นกไม่ได้อีก
เราได้
ไม่มีใครมาเลือกให้เราอีกแล้ว
ปลาอะไรนะ ปลาอะไร
ไม่มีใครหน้าไหนมา
ปลาอะไรกัน
นกอ่ะนกอ่ะ
เลือกนายกให้เราอีกแล้ว
โอ้นมกูต้องกินเตียงแล้ว
ครั้งนี้เลือกมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่ง
ฮะกูต้องกินแล้วได้แล้วไก่นา
ได้มานะชนะสิทธิ์เป็นนายกจังหวัดของคน
ได้ทุกวันละ อีช้างโอ้ยแต่โอ้ยผม
จันทบุรี
ไว้ใจได้เลย
จากประชาชนค่ะ
แต่มันอยากกินอ่ะโอ้กินเถอะ
ขอโอกาสเปลี่ยนครั้งนี้เปลี่ยนไปด้วยกันค่ะเปลี่ยนเพื่อคนจันทบุรีเปลี่ยนเพื่
ก็ ขยับมาทีนี้ดิเดี๋ยว นะมันจะกระเด็น
อคนรุ่นเราและเปลี่ยนเพื่อลูกหลานแล้วส่งต่ออนาคตที่ดี
น้ำมันก็หลอกกูมั้ง
เมาแล้วแต่อยู่ในโลก
ใน 4 ปีนี้ ให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจอคนเมาไหม
อืม
อย่างพี่เด็ก ใจไหมเนี่ยน้ำ
กิน
ใจคนเมาเปล่า มึงอยากกินมึงก็
ให้โอกาสพรรคประชาชนได้ไหมคะ
ใจคนเมาไหม เมาว่าขึ้นไปปีลูก
กาเบอร์อะไร กาเบอร์อะไรคะ โอเคขอบคุณมากนะคะก็
ก็กินคนเดียวบ้างไม่เจอ
ได้เวลานะคะพบกับอีกคนหนึ่งที่ทุกท่านรอคอยนะคะซึ่งมาฝังตัวที่จันทบุรีเนี่ยตั้งแต่
ไอ้ยาเนี่ย ผมกินทุกวันเลย ให้อย่าให้มันวุ่นวายพอแล้ว
1 เดือนที่แล้วนะคะ มาตั้งแต่เดือนธันวา
ตอนนั้นไงตอนดึกๆนอนไม่หลับ
มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว
ข้านชิบหาย
ณวันนี้นะคะก็อยู่ที่นี่บนเวทีแห่งนี้แล้วเชิญพบกับสสวิโรจน์ลัคนาอดิศรค่ะ
ไม่รู้พูดไงแล้ว โอ้ยผมอ่ะถ้า มันทำมัน กินแล้วนอนกินแล้วนอน วุ่นวาย
แล้วไม่มากหรอก
อืม
อืม
สวัสดีครับชาวจันทบุรีทุกท่าน
เมาจริงเว้ยเฮ้ย ยังไม่ร้อนแต่ทำไมอ่ะ
ผม ไม่ได้มาจันทบุรี ตั้งแต่เดือนพฤษภา
เวียดนามไปไหนมาอีก
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
อันนี้นะกินเหล้า
วางข้างบนนี่ก็ได้
แต่ตั้งแต่วันที่พรรคอนาคตใหม่ได้รับการเลือกตั้งยกจังหวัด
อันนี้กินเหล้าฟรีพอแล้ว
สสเล็กญาณทิชา พาผม
ดีไหม
ช่วยกันเลี้ยงไง
มาที่เมืองจันทบุรีตลอด
ไม่รู้หรอกที่เมื่อกี้ผมเห็น
กินนั่นกินนู่นเนี่ยช่วยเลี้ยง
และผมก็รู้สึกผูกพันกับจันทบุรี
เราซื้อเราเอาลงบัญชีแล้วควรมากินไว้พวกนี้
มากๆมาทุกปี
เอาอะไร
นี่เราไม่ต้องซื้อ
มาเรื่อยๆจนกระทั่งมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.
ปลาเรา30ละ ไม่ใช่ไม่อยากกินเรากินได้หมดเลยผมเคยผมไปบ้านเขาก็เรียก ต้องได้จากเงินผมไม่ใช่ไม่ได้ตอนเช้า
ผมบอกกับพรรคว่า
กู มากมาก
การเลือกตั้งท้องถิ่น
พูดพูด
จริง
ถ้าเราจะต้องการได้ใจคนจันทบุรี
พวกแกเนี่ยจะกินพวกนี้นี่จะกิน
ใช่
เราต้องแสดงความ
น้อยกว่า
ใช่อันนู้น
พอถึงกัน
ตั้งใจ
อันนี้มันแรง
ที่เราอยากจะทำจันทบุรีให้ดีขึ้นกว่านี้จริงๆแกนนำ
อันนู้นมันไม่ค่อยแรงแต่ผมกินอันนู้นได้หมดแต่ความตอนเช้าสุดยอดละ
กิน 30 เนี่ย40มันแรงนี่มันแรง
ท่านอื่น อาจจะหมุนเวียนไปที่จังหวัดอื่น
กินไม่ได้
แต่ผมขอ
กินได้ต้องผสม
มันไม่เมา
ปักหลักอยู่ที่จันทบุรีที่นี่
ต้องผสม ไอ้กดเขียวอ่ะยังผสมนี่สมนะ
ผมไม่ได้สู้กับใคร
วันนี้ก็พูดว่าเลยเรา
แต่ผมสู้
เนี่ยเรา
กับวลีวลีหนึ่ง
เช่นเราไอ้กดชื่อ
ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เชื่อ
ผมอ่ะ
วลีนั้น
เขียวมาทีหลัง
ผมเจอในโซ
ใช่
ไม่ใช่
เชียลมีเดีย
มานี่มาก่อนเนี่ยกดเขียวมาทีหลัง
เขาบอกว่า
ตั้งแต่
จันทบุรีดีอยู่แล้ว
อยู่กรุงเทพนะ ไม่ใช่มันไม่มีหรอกตามติด
ผมถามสสเล็ก
ส่วนมากทุกร้านอ่ะ
ผมถามพี่หน่อยชนะ
มีแต่นี้
เออ
มานะชนะ
ตามติดมัน
ก่อน
สิทธิ์ว่า
ไม่มี
ก็กิน40แล้วมามันถอยลงมาก่อนกินเหล้าป่าแล้วมาถอย
ในช่วงฤดูแล้ง ที่ชาวสวนทุเรียนจันทบุรี
ถอยมากิน30
ขาดน้ำต้องซื้อน้ำ
ก็อยู่ก่อนอยู่นี่ก็กินเหล้าป่ายาดองนี่แหละ
วันละเป็นหมื่นหมื่นบาท วันนั้นเขาแซวกันว่าอะไรฮะ
มันมาเลยยุบกินเหล้าป่ากินเหล้า
เขาบอกว่า
ปลาปลา
ลง
จันทบุรี
หนึ่งตัวแล้วก็หนึ่งตัวแล้วก็
เพราะเห็นรถถังวิ่งกันเกลื่อนไปหมด
คนยังไงไม่รู้ กินแล้วแบบ น้ำบวม
แต่กินไม่มากไงกิน
อ๋อกินนิดๆน้อย
แค่
ไอ้รถถังที่ว่าเนี่ย
ที่เอ็งมาเราตัวเองกินเนี่ย
มันคือรถถังน้ำ
เราไหนกินนั่น
ๆครับ
วันละ 20,000 บาทเหมือนกับชาวสวนจันทบุรี
ข้าว
ถูกกระชากสร้อยคอทองคำวันละ2 สลึงอย่างนี้เหรอดีอยู่แล้ว
กินข้าวอ่ะ
จันทบุรีที่ชาวสวนต้องซื้อน้ำวันละ 20,000 บาทกล้าพูดได้ยังไงว่าจันทบุรีดีอยู่แล้ว
ข้าวนะ
ผมไม่กล้าพูด
แม่วันนั้นเรื่องมาลุมไม่มอง
ผมละอายใจ
ของกินเกลี้ยง
อะไร
ช้างป่า
ลุม
ที่ไหน
ที่บ้านนะ
สสเล็กสสเฟิร์นสสบิว
เดี๋ยวแบบ ปลาย่างด้วย
บอกกับผมว่า
วันที่ไปงานปองศพอ่ะมีอะไรก็ทำเอาบอกมาต้องทำ
พี่วิโรจน์ เคยได้ยินเพลง ช้างช้างช้าง
ทำแล้วใครจะกินเนี่ยก็ไป
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ปองศพหมด
ทำอะไรอ๋อกับข้าว
อย่าร้องที่จันทบุรีเชียวนะ เพราะถ้าวันที่น้องเห็นช้าง
ผมยังชอบโอ้โหกลับมาก็พูด
คือวันสูญเสียชีวิต
ไปเรียนยายไม่ได้
วันที่สวนของเขา
กลับมาก็ดึกเลยอาบน้ำเสร็จอะไรเลยผม
ถูกบุกรุก
ทิ้งก็
สิ้นเนื้อประดาตัว
ผมลืมแล้วใช่ไหม
ไปหนูก็กินหนูแล้วก็นี่หลวงเจ้ามันทำกับข้าวเราก็ต้องกินแล้ว
ทุเรียนต้นหนึ่ง ให้ผลผลิต ปีหนึ่งกี่บาท
ใช่
30,000 ถึง 60,000 บาท
ยังเช้านี่
ช้างมาวันเดียวราบเป็นหน้ากร
เหมือนเมื่อวานผมไปรับพี่อุ้ยอ่ะ จอดไม่อยู่
สิ้นเนื้อประดาตัว ยังกล้าร้องน้องเคยเห็นช้าง
จอดไม่อยู่ผมไปรับพี่อุ้ยข้างหน้าน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับอ่ะ
ทุกๆ40 วัน
พี่ลืม
มีคนถูกช้างเหยียบตาย1 คน
ก็ บางคนบอกว่า แต่สดไม่อยู่ทุกคนเนี่ยแล้วลูกน้องไอ้ลูกน้องไอ้ลูกพี่ทิ้งไว้คนไม่มารับ
นี่เหรอ จันทบุรี ที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วไม่ต้องเดินหน้าไม่ต้องแก้ปัญหาช้างป่าแล้ว
ไม่รู้แล้ว
เนี่ยไปมาใจ
คน
ก็
หา
พูด
มาหมด
มันมีน้ำใจเราอยู่คนเดียวเลยนะจะ
เห็นชีวิตเป็นอะไร
น่าจะ
ผมไม่
ต้องอยู่
วิ่งมารับ
กล้าพูด
ใช่ไหม
แรงงานชาวสวนลำไยขาดแคลน
อยู่แต่ในช่วย
อืม
ต้องไปขึ้นทะเบียนแรงงาน
อ่ะต้องอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม
ชาวสวนต้องจ่ายค่าธรรมเนียม
ผมไปหมดแล้วสมมติว่าแต่ผมไม่ทิ้งนะผมจะอยู่เป็น
แรงงาน 1 คนเ
ใช่ช่วย
เพื่อนสองคนอ่ะ
กือบ 6,000 บาท
วันนี้ไอ้จ่าเดี๋ยวก็ไปบอกว่าเอ้ยก็ไม่ก็รอนี่แหละ
นี่เหรอ จันทบุรีที่ดีอยู่แล้วจนชาวสวนลำไยขาดแคลนแรงงานอย่างทุกวันนี้
เดี๋ยว ยังไงก็ได้สองคนใช่ไหม
อืม
ล่าสุด
ไม่มีอะไรหรอกแต่
เดี๋ยวกูอยู่กูหมด
ใจอ่ะ
Basic Yellow 2
เดี๋ยวกูใครไม่พอแล้วกูวิ่งรับเองกู
ถูกทางการจีนกักตรวจใช่ไหม
เรามาถึงนี่ก็ผมรู้แล้วตัวเองยังไม่ได้มา
ชาวสวนจันทบุรีรู้สึก
ผมรู้แน่นอน
โอ้
หวั่นวิตกหวั่นไหวไปหมด
มี คน มากับใครอ่ะ
ผมก็ต้อง ขี่รถไปรับ
ผมมองไม่เห็นบทบาทของอบจ.
<coughs> ดูยังไงกูบอกว่าไป
ที่จะเร่งประสานงานกับสสในการอำนวยความ
ลองดูดิ
เนี่ยเมีย
สะดวก ในการส่งตัวอย่างตรวจเพื่อให้ชาวจันทบุรีรู้สึกอุ่นใจ
วันนี้นู่นไปนู่นอ่ะ นู่นไป
ว่าผลไม้
บันไดโค้งไอ้บันไดเมือง
ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งทุเรียน 5 ล้านบาท
บันไดกลม ที่มันต้องทำ
จะส่งไปจีนได้
ที่นู่น
ทุเรียน
ทำอะไร
ไม่ใช่แค่ผลไม้
บ้าง
ขุดดิน
ทุเรียน
สี่หลุมห้าหลุมหกหลุมแล้วมั้ง
คือชีวิตของคนจันทร์
แต่ตรงนี้น่าจะเท
คือความหวังของคนจันทร์คืออนาคตของลูกหลานของคนจันทร์
เขามาฆ่านะ
งานน้ำ
ผมไม่เห็นบทบาทของอบจ.
แล้วเนี่ยเห็นไม่เคยไป
ที่กวีกวาดกระตือรือร้นที่จะทำงานร่วมกันกับ 3สสของเราที่จะแก้ไข
ไอ้ตัวลม ไปแล้วหมดแล้ว
งานการแล้วไป
ปัญหาให้กับชาวสวนจันทบุรีอย่างจริงใจจริงจังเลย
ตัด
ไม่รู้
แล้วจะตัดน่าจะเข้าบ้าน
นี่เหรอ จันทบุรีที่ดีอยู่แล้ว
เข้าบ้านแถวน่าจะเข้าบ้านแถว
นี่เหรอจันทบุรีที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร
สมัยเมื่อ
ผมไม่เชื่อ
ไปกองอินเอง
ผมมาคุยกับ
ผมก็
ว่าที่นายกของเราหมายเลขหนึ่ง
ไกลแล้ว เช่นโน่นนี่เรื่อย
เหลือ
พูด
นิดนึง
เท่าไหร่
ถึงเรื่องนโยบาย
ครับเห
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งแหล่งน้
ลือกี่อย่าง
ผมเหรอ
แล้วนู่น
ำมันจะดีกว่านี้ไหม
งาน ก็นิดๆน้อยๆก็
ที่อบจ. ใส่ใจ
2-3 วันอีกแต่อีกหลังหนึ่ง
ทำงานร่วมกันกับสสอย่างไร้รอยต่อ
หลังไอ้ดำมันนอนอ่ะ
นี่ก็เอาหม้อไปไว้นะ
ใช่ใช่ผมจะไปต่อนู่นอีก
ผลักดัน การกระจายน้ำไปสู่หมู่บ้านทุกหมู่บ้าน
ไม่นาน
แหล่งเก็บน้ำของหมู่บ้าน
ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเสร็จ
ก็ทำความจุให้เพียงพอ
ประตูเรือเสร็จหมดแล้ว
การก่อสร้างก็เดินท่อให้ทั่วถึง
ทำเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ทาสี
และนี่
ยกให้เซ็น
คือนโยบาย
เซ็นทาสี
น้ำพอท่อถึง
ยังไง
ของหมายเลขหนึ่งมานะชนะสิทธิ์ปรบมือ
ไอ้แสนนี่
เซ็นอยู่ประคม
ให้เขาหน่อย
ไอ้แสนนี่ไม่วิ่งไปกลางเนินทำไมมากมายวะ
นี่ก็
น้ำคือหัวใจของคนจันทร์
สนุกดูมันด้วย
โอ้แต่มีบอลแล้วมันดินดู
28 ปีก่อน
แล้วงานอะไรรถมันทำไมตัวกูมากครับ
น้ำไม่ได้สำคัญเท่านี้ แต่ณวันนี้
งานแต่ไม้อ่ะ
น้ำคือทุกอย่างทุกสิ่ง
ทำอะไรอ่ะ
รถยนต์
งานภาษามันอ่ะ
ต้องใช้น้ำมัน มีคนจันทร์บอกกับผมว่าวิโรจน์ฟังไว้นะ
ดูนี่ผมทำไม เดี๋ยวให้มัน
มันร้อน
รถยนต์ต้องใช้น้ำมัน
นั่นแหละ
เศรษฐกิจเมืองจันทร์ต้องใช้น้ำที่เพียงพอถึงจะทะยานต่อไปได้
น้ำไหม
ติดเงือก จำก็ไม่ได้